หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เรา ทราบเรื่อง องศาของคมนะครับไปแล้วนะครับ ทีนี้ ก็มาลองดูนะครับว่ามันจะ เป็นเหมือนที่ผมว่าหรือเปล่านะครับ ก็คือที่ผมกล่าวไปในคลิปก่อนนะครับ ก็คือมีดสองเล่มนี้ เป็นมีดคมซ้ายทั้งหมดนะครับ เป็นมีดคมซ้ายทั้งหมด ลักษณะของมีดคมซ้ายก็คือ เมื่อฟันจากฝั่งนี้เข้ามา มันจะจิกนะครับ เมื่อฟันจากฝั่งนี้เข้ามามันจะจิก ขณะที่ฟันในฝั่งนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยจิกนะครับ มันจะไม่ค่อยจิก ฟันฝั่งนี้เข้ามาเนี่ย อารมณ์มันจะเหมือน เราฟันมีดคม V นะครับ แต่พอฟันฝั่งนี้เนี่ยมันจะเหมือน อารมณ์การฟันเหมือนมีดคมแบ่งซ้ายขวานะครับ ที่เราทราบในข้างต้นนะครับ ก็คือมีดสองเล่มนี้นะครับ เป็นมีดคมซ้าย เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ฟันเฉียงๆนะครับ กรณีฟันเฉียงๆนะครับ ก็คือ ฟันเฉียงๆประมาณนี้นะครับ ฟันเฉียงๆประมาณนี้นะครับ ก็จะฟันประมาณนี้นะครับ ฟันเฉียงๆประมาณนี้นะครับ เรามาดูนะครับ มีดอาจจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีดมันโดนเคลือบคมมานะครับ มันโดน เคลือบคมกันสนิมมาครับ เพราะว่างานขายเนี่ยจะต้องเคลือบคมนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นสนิมนะครับ ก่อนที่จะถึงมือผู้ใช้นะครับ ลักษณะของการฟันก็คือ นะครับ ก็คือการฟันเฉียงๆแบบนี้นะครับ การฟันเฉียงๆแบบนี้ เห็นไหมครับว่าเวลาเราฟันเฉียงๆจากฝั่งทางซ้ายเนี่ยนะครับ ด้วยองศานี้นะครับ ก็คือด้วยองศานี้เลยนะครับ เราฟันเฉียงๆด้วยองศานี้ มีดมันจะกินไม้นะครับ มีดมันจะกินไม้ ทีนี้เราลองมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่า ถ้าฝั่งเนี้ยนะครับ มันจะ มีความรู้สึกว่าอยากจะแฉลบนะครับ ฝั่งนี้อยากจะแฉลบออกนะครับ ฝั่งนี้เวลาฟันอยากจะแฉลบออก เพราะว่า มีดแก้มมันไม่เท่ากันนะครับ มีดแก้มไม่เท่ากัน นะครับ ทั้งสองเล่มนี้นะครับ แก้มฝั่งนี้นะครับ ค่อนข้างจะเรียบนะครับ ครับมีดสองเล่มนี้แก้มฝั่งนี้ค่อนข้างจะเรียบนะครับ ในขณะเดียวกัน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ค่อนข้างจะนูนนะครับ มันก็เลยกลายเป็นมีดคมซ้ายนะครับ มันก็เลยกลายเป็นมีดคมซ้ายไป พอมีดคมซ้ายปุ๊บ เห็นไหมครับเวลาฟันเฉียงๆนะครับ เวลาฟันเฉียงๆมันก็จะเกาะในฝั่งนี้นะครับ แต่ในฝั่งนี้นะครับ พอเวลาฟันเฉียงๆปุ๊บ มันอยากจะแฉลบออกนะครับ นี่ก็ชี้ชัดว่า มีดสองเล่มนี้นะครับ ก็คือมีดคมซ้ายทั้งสองเล่มนะครับ เป็นมีดคมซ้ายสำหรับท่านที่ใช้งานมือซ้ายทั้งสองเล่มเลยนะครับ ถ้าดูเผินๆอาจจะเหมือน convex นะครับ ดูเผินๆอาจจะเหมือน convex แต่ว่ามันเป็น convex ที่แก้ไม่เท่ากันนะครับ มันก็ไปตรงกับมีดคมแบ่งซ้ายขวานี่แหละ และบังเอิญว่าไอ้สองเล่มเนี้ย จะเป็นความบังเอิญหรือจะเป็นความตั้งใจผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ที่ทราบแน่ชัดก็คือมีดสองเล่มนี้ สำหรับท่านที่ใช้งานด้วยมีดมือซ้ายนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ คมมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะเคลือบสีมาแต่ก็คมมากนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ คมนะครับ น้ำหนักก็ได้นะครับ